สวัสดีค่ะ พลอยนิสา แฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ วันนี้ทานข้าว คะน้าหมูกรอบราดข้าวนะคะ ง่ายๆอาหารจานเดียวนะคะ มาทานด้วยกันแล้วนะคะหิวแล้วล่ะหิวแล้วล่ะ ทานด้วยกันเลยอาหารจานเดียวง่ายๆเนาะไม่เห็นจะอะไรมากมายเลยนะคะ โอ้ยไปซื้อก็แบบว่าไม่รู้จะกินอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยอาหารจานเดียวซะเลยดีกว่าอร่อยอร่อยนะคะเป็นคะน้าหมูกรอบราดข้าวนะคะ ไม่ต้องเติมอะไร สมัยก่อนพี่พลอยทำคลิปเนาะก็จะเป็นนั่งทานอาหารแบบเนี้ย กินข้าวเสร็จก็จะปั่นเพลงน้องต่อกอดใจให้หลาแน่เด้อนะคะช่วยกันปั่นเด้อนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ทำคลิปนะคะแล้วก็กอดใจให้หลาแน่นะคะปั่นกันต่อเด้อนะคะ กี่นาทีแล้ว ต้องรีบนะกินแล้วเดี๋ยวต้องรีบทำคลิป แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ